สนับสนุนโดย ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง ตราแม่ครัวฉลากทอง
สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ช่วงนี้เราจะมาดูกันว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านไปสู่การระวังภัยเสาร์อาทิตย์ที่ สิบห้า สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างไร ไปเริ่มที่การติดตามดูปัจจัยควบคุมอากาศที่จะกระทำกับเรา เพื่อเห็นภาพของสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก่อนนะครับ ก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับจับตาการเลื่อนลงมาของร่องมรสุมหรือร่องฝนที่อยู่เหนือประเทศไทยจะลงมาพาดผ่านในบริเวณภาคเหนือตอนบนและอีสานตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำในบริเวณเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกียเราจับตาเจ้าร่องมรสุมนี้ก็เพราะว่าจะเป็นตัวการหนึ่งในการเรียกฝนให้กลับมาตกเพิ่มขึ้นในประเทศไทยนะครับขณะเดียวกันก็ต้องจับตาเช่นกันก็คือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงขึ้นด้วยแบบนี้ก็ทำให้ภาพของปัจจัยควบคุมอากาศไทยดูดีขึ้นครับฝนก็จะตกเพิ่มขึ้นแบบที่ผมส่งสัญญาณบอกกับผู้ชมมาหลายวันแล้ว และก็จะมีฝนตกหนักบางแห่งและฝนตกหนักมากในภาคตะวันออกด้วยนะครับแบบนี้คลื่นลมในอันดามันตอนบนและอ่าวไทยก็จะมีกำลังปานกลางครับอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรอ่าวไทยและอันดามันตอนล่างมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรครับ จากสภาพปัจจัยควบคุมอากาศเป็นแบบนี้จะได้ไปสู่การเตือนภัยสภาพแวดล้อมเสาร์อาทิตย์ที่ สิบห้า สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ครับ อันดับแรกขอให้คุณผู้ชมเตรียมรับมือและระวังในวันที่ สิบห้า มิถุนายนเป็นต้นไปจากการที่ฝนจะกลับมาเพิ่มขึ้นจากร่องมรสุมหรือร่องฝนเลื่อนลงมาครับและลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นลมประจำฤดูฝนก็มีกำลังแรงขึ้นด้วย สิบห้าถึงสิบเก้า มิถุนายนขอให้คุณผู้ชมระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มเน้นๆในภาคเหนือและภาคตะวันออกไว้ด้วยนะครับระวังเพิ่มก็คือความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองครับส่วนชาวเรือและผู้เดินทางทางทะเลในอ่าวไทยและอันดามันให้ใช้ความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยนะครับสำหรับเกษตรกรมีคำแนะนำปรับตัวจากสภาพอากาศดังนี้นะครับอันดับแรกก็คือให้ท่านระวังและป้องกันการระบาดของโรคพืชที่เกิดจากเชื้อราในพืชไร่ไม้ผลและพืชผักครับควรซ่อมแซมหลังคาโรงเรือนอย่าให้มีการรั่วซึมเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ทำแผงกำบังฝนและลมให้แก่สัตว์เลี้ยงด้วยส่วนในช่วงที่มีฝนตกผู้เลี้ยงสัตว์น้ำก็ไม่ควรปล่อยให้น้ำฝนไหลลงบ่อครับเพราะว่าจะทำให้สภาพน้ำนั้นเปลี่ยนแปลงสัตว์น้ำจะปรับตัวไม่ทันได้ให้เปิดเครื่องตีน้ำไว้นะครับปิดท้ายกับการย้ำเตือนเดี๋ยวหยุดเสาร์อาทิตย์ใครจะออกไปหาหรือซื้อเห็ดป่ามาบริโภคในหน้าฝนแบบนี้ต้องระวังเลยนะครับเพราะว่าหน้าตาของเห็ดกินได้และเห็ดพิษนั้นคล้ายกันมากจนแยกไม่ออกกินผิดถึงชีวิตได้เลยนะครับคำแนะนำจากกรมควบคุมโรคก็คือขอให้ซื้อและกินเห็ดจากฟาร์มเห็ดหรือแหล่งที่มีเครื่องหมายรับรองความปลอดภัยและหลีกเลี่ยงการเก็บเห็ดหรือกินเห็ดป่าหรือเห็ดที่ขึ้นเองตามธรรมชาติเพราะว่าอาจเป็นเห็ดพิษได้นะครับด้วยสูตรที่จำง่ายๆก็คือเห็ดไม่รู้จักไม่แน่ใจไม่เก็บไม่กินครับ และนี่คือภารกิจ Go Green ประจำวันนี้กับโฉมใหม่ของการขับเคลื่อนสังคมไทยโดยสถานีเพื่อความมั่นคงทางสิ่งแวดล้อม Channel ไฟว์ Go Green พบกันใหม่สัปดาห์หน้าเพราะ นี่คือ สามร้อยหกสิบองศา Go Green สวัสดีครับ